สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาคุยถึงฝาหม้อน้ำซึ่งเป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆที่มีความสำคัญสูงในเครื่องยนต์ของเรานะครับก่อนที่เราจะพูดถึงหน้าที่การทำงานของฝาหม้อน้ำเรามาดูส่วนประกอบของหม้อน้ำกันก่อนนะครับโดยส่วนประกอบของหม้อน้ำจะมีถังพักน้ำอยู่ด้านข้างซึ่งตัวถังพักน้ำนั้นจะแบ่งได้เป็น2แบบ 1. ถังพักน้ำแบบไม่มีแรงดันนะครับ 2. ถังพักน้ำแบบมีแรงดันสำหรับถังพักน้ำแบบไม่มีแรงดันจะต่อเข้ากับคอหม้อน้ำโดยตรงนะครับโดยที่ส่วนของหม้อน้ำจะมีฝาปิดอยู่นะครับและต่อท่อระบายเข้าไปยังถังพักน้ำซึ่งเมื่อน้ำมีแรงดันสูงเกินกว่าค่ากำหนดน้ำก็จะถูกระบายออกไปเก็บไว้ในถังพักน้ำนะครับเมื่ออุณหภูมิเย็นลงน้ำก็จะถูกดูดกลับเข้ามาเติมในหม้อน้ำนะครับส่วนถังพักน้ำแบบมีแรงดันถังพักน้ำแบบนี้จะต่อท่อระบายเข้ากับตัวหม้อน้ำโดยที่ตัวหม้อน้ำจะไม่มีฝาหม้อน้ำนะครับแต่ฝาหม้อน้ำจะอยู่ที่ถังพักน้ำนะครับโดยภายในถังพักน้ำจะมีอากาศอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งซึ่งระดับน้ำในถังพักน้ำจะขึ้นลงตามอุณหภูมิของหม้อน้ำถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นแรงดันภายในหม้อน้ำสูงขึ้นตัวอากาศที่อยู่ภายในถังพักน้ำก็จะถูกระบายออกนะครับและเมื่ออากาศเย็นตัวลงน้ำในระบบก็จะยุบตัวลงนะครับทำให้แรงดันต่ำอากาศก็จะถูกดูดกลับเข้ามาผ่านทางฝาหม้อน้ำนะครับมาดูส่วนประกอบหลักๆของฝาหม้อน้ำกันบ้างนะครับตัวแรกเป็นซีลตัวบนหรือ upper seal จะทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้น้ำยาหล่อเย็นไหลออกบริเวณฝาปิดนะครับตัวถัดมาเป็นสปริงแรงดันหรือ main seal spring นะครับเป็นสปริงที่ทำหน้าที่ในการปิดตัว main valve นะครับซึ่งสปริงตัวนี้จะถูกเซตค่ามาจากโรงงานโดยจะมีค่าตัวเลขด้านบนเช่น 0.9 หรือ 1.1 มีหน่วยเป็นบาร์นะครับ 3 คือซีลยางด้านล่างครับทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้น้ำยาหล่อเย็นไหลออกจากหม้อน้ำจนกว่าแรงดันจะสูงกว่าสปริงแรงดันนะครับ 4 คือวาล์วแรงดันต่ำครับทำหน้าที่เปิดให้น้ำยาหล่อเย็นไหลกลับเข้ามาในหม้อน้ำครับ 5 สปริงแรงดันต่ำทำหน้าที่ดึงให้วาล์วแรงดันต่ำปิดจนกว่าแรงดันภายในหม้อน้ำต่ำลงจนถึงค่าที่สามารถชนะแรงดันสปริงน้ำในถังพักน้ำก็จะไหลกลับเข้ามาในหม้อน้ำนะครับหน้าที่การทำงานของฝาหม้อน้ำในสภาวะปกติฝาหม้อน้ำจะทำหน้าที่ในการรักษาแรงดันภายในหม้อน้ำให้คงที่อยู่เสมอนะครับส่วนใหญ่แรงดันจะอยู่ตามตัวเลขบนฝาหม้อน้ำเช่น 0.9 บาร์ตัวซีลยางต่างๆจะทำหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้น้ำยาหล่อเย็นไหลออกจากหม้อน้ำนะครับเมื่อเครื่องยนต์ทำงานต่อเนื่องจนค่าความร้อนในหม้อน้ำสูงขึ้นจึงทำให้น้ำยาในหม้อน้ำเกิดการขยายตัวถ้าน้ำยาในหม้อน้ำมีความร้อนมากขึ้นก็จะขยายตัว และสร้างแรงดันจนสามารถชนะแรงดันสปริงหลักน้ำก็จะถูกระบายไปยังถังพักน้ำนะครับและนอกจากนี้ตัวฝาหม้อน้ำยังทำหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้อากาศจากภายนอกเข้ามาในหม้อน้ำการที่มีอากาศภายนอกเข้ามาในหม้อน้ำจะทำให้ระบบการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับเมื่อเราดับเครื่องยนต์น้ำยาหล่อเย็นก็จะค่อยๆเย็นตัวลงเมื่อน้ำยาหล่อเย็น เย็นตัวลงแรงดันภายในหม้อน้ำก็จะลดลงด้วยนะครับพอแรงดันภายในหม้อน้ำลดลงน้ำในถังพักด้านข้างก็จะไหลกลับเข้ามาเติมในหม้อน้ำให้เต็มนะครับนี่คือหน้าที่หลักๆของฝาหม้อน้ำโดยที่ฝาหม้อน้ำจะทำหน้าที่ในการรักษาแรงดันภายในหม้อน้ำให้คงที่นะครับอยู่ตลอดเวลาการที่แรงดันภายในหม้อน้ำสูงจะทำให้น้ำยาหล่อเย็นเดือดได้ช้าลงหรือเดือดได้ที่อุณหภูมิสูงขึ้นสำหรับหม้อน้ำที่ไม่มีฝาหม้อน้ำติดอยู่กับตัวหม้อน้ำครับแต่มีสายระบายต่อเข้ากับถังพักด้านนอกเลยโดยในถังพักจะมีอากาศอยู่ครึ่งหนึ่งซึ่งตัวฝาหม้อน้ำจะทำหน้าที่ในการระบายอากาศและเปิดให้อากาศเข้ามานะครับเมื่อเครื่องยนต์ทำงานที่อุณหภูมิสูงขึ้นถังพักน้ำอุณหภูมิสูงขึ้นระดับน้ำก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับทำให้น้ำไปดันให้อากาศภายในมีแรงดันเพิ่มสูงขึ้นนะครับถ้าค่าแรงดันสูงกว่าค่าสปริงแรงดันของฝาหม้อน้ำอากาศก็จะถูกดันออกไปนะครับและเมื่อระดับเครื่องยนต์น้ำยาหล่อเย็นก็จะเย็นตัวลงนะทำให้แรงดันภายในหม้อน้ำต่ำลงเมื่อแรงดันภายในหม้อน้ำต่ำลงจนสามารถชนะแรงสปริงได้อากาศก็จะถูกดูดกลับเข้ามาเติมระบบความแตกต่างของตัวเลขบนฝาหม้อน้ำบอกอะไรเราครับเราจะเห็นได้ว่าบนฝาหม้อน้ำจะมีตัวเลขอยู่ด้านหนึ่งซึ่งจะมีตัวเลขที่มีหน่วยเป็นบาร์กิโลกรัมหรือหน่วยเป็น PSI ครับ แต่ส่วนใหญ่ในบ้านเราจะเห็นหน่วยเป็นบาร์เช่น 0.9 บาร์ 1.1 บาร์ 1.8 บาร์ครับก่อนที่เราจะมาพูดถึงตัวเลขบนฝาหม้อน้ำเราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับจุดเดือดของน้ำต่อแรงดันกันก่อนครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าถ้าเราต้มน้ำที่แรงดันบรรยากาศโดยทั่วๆไปน้ำจะเดือดที่อุณหภูมิประมาณ100องศาเซลเซียสครับแต่ถ้าเราเอาน้ำไปต้มที่ภูเขาสูงๆแรงดันบรรยากาศบนภูเขาจะต่ำลงกว่าด้านล่างนะครับถ้าเราวัดอุณหภูมิที่น้ำเดือดนะครับจะเห็นได้ว่าน้ำจะเดือดที่อุณหภูมิต่ำกว่า100องศา ซึ่งแรงดันจะมีผลต่อการเดือดของน้ำถ้าดูจากกราฟเราจะเห็นได้ว่าแรงดันสูงจุดเดือดของน้ำก็จะสูงเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันครับการที่น้ำยาหล่อเย็นของเครื่องยนต์มีจุดเดือดต่ำหรือเดือดที่อุณหภูมิ100องศาเซลเซียสก็จะทำให้เกิดฟองในระบบหล่อเย็นได้ง่ายนะครับซึ่งตัวฟองนี้จะทำให้ระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพสูงสุดนะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าฝาหม้อน้ำที่มีตัวเลข 1.1 บาร์หรือ 1.8 บาร์ก็แสดงให้เห็นว่าเราต้องการเพิ่มแรงดันภายในระบบหล่อเย็นของเครื่องยนต์เพื่อให้น้ำยาหล่อเย็นของเครื่องยนต์เดือดที่อุณหภูมิสูงกว่า 100 องศาเซลเซียสนะครับเมื่ออุณหภูมิของน้ำยาหล่อเย็นสูงขึ้นก็จะทำให้แรงดันภายในหม้อน้ำสูงขึ้นไปด้วยครับถ้าเราใช้ฝาหม้อน้ำที่มีตัวเลข 1.1 บาร์ เมื่อน้ำยาหม้อน้ำมีค่าแรงดันสูงถึง 1.1 บาร์ น้ำยาก็จะถูกระบายออกไปเก็บไว้ยังถังพักด้านข้างนะครับดังนั้นในการใส่ฝาหม้อน้ำที่มีค่าแรงดันสูงก็จะช่วยให้น้ำยาหล่อเย็นมีจุดเดือดที่สูงขึ้นทำให้ระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ไม่มีฟองอากาศเข้ามาในระบบและสามารถดูดซับความร้อนได้สูงกว่า 100 องศาเซลเซียสนะครับแต่การเพิ่มแรงดันในระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์เรา ต้องตรวจสอบชิ้นส่วนต่างๆ เช่นท่อยางปั๊มน้ำและชิ้นส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับเนื่องจากแรงดันที่สูง ชิ้นส่วนบางชิ้นที่มีอายุการใช้งานยาวนานอาจจะเกิดการชำรุดเสียหายได้ เพราะแรงดันที่สูงจากเดิมค่อนข้างมากนะครับและเมื่อไหร่เราควรจะใส่ฝาหม้อน้ำที่มีแรงดันสูงนะครับการใส่ฝาหม้อน้ำที่มีแรงดันสูงจะเหมาะกับรถยนต์ที่ทำการ modify เครื่องยนต์มาแล้วนะครับเพราะความร้อนที่เกิดขึ้นจะสูงมาก ยิ่งถ้าใช้งานต่อเนื่องความร้อนจะสูงมาก ซึ่งจะทำให้น้ำเดือดเร็ว ดังนั้นการใส่ฝาหม้อน้ำที่มีแรงดันสูง ก็จะช่วยเพิ่มอุณหภูมิการเดือดของน้ำยาหล่อเย็นได้อีก ในการใส่ฝาหม้อน้ำที่มีค่าแรงดันสูง ควรทำการปรับปรุงระบบระบายความร้อนก่อนนะครับ เช่นการเปลี่ยนท่อยางให้สามารถรับแรงดันได้สูงขึ้น การใช้หม้อน้ำที่เป็นอลูมิเนียมทั้งใบนะครับสำหรับการตรวจเช็คฝาหม้อน้ำเราสามารถทำได้เบื้องต้น 2 วิธี วิธีแรกคือการตรวจเช็คทางกายภาพ เมื่อน้ำยาหล่อเย็นมีอุณหภูมิต่ำลง เราควรถอดฝาหม้อน้ำมาตรวจเช็คพวกซีลยางต่างๆ ว่ามีการชำรุดเสียหายหรือไม่ หรือเช็คดูน้ำยาในถังพักว่ามีน้ำเหลือ หรือมีเยอะมากเกินไปหรือไม่นะครับ วิธีที่ 2 คือการทดสอบด้วยแรงดัน วิธีนี้ต้องมีอุปกรณ์ในการทดสอบแรงดันฝาหม้อน้ำครับ โดยจะใส่ฝาหม้อน้ำเข้ากับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบครับ และจากนั้นปั๊มแรงดันเข้าไป แล้วดูว่าฝาหม้อน้ำระบายแรงดันออกที่แรงดันเท่าไหร่นะครับ อาการที่บ่งบอกว่าฝาหม้อน้ำเราเสื่อมสภาพแล้วนะครับ นี่คืออาการเบื้องต้นที่เราสามารถสังเกตและตรวจเช็คได้ด้วยตัวเองนะว่าฝาหม้อน้ำเราเกิดการเสื่อมสภาพแล้วหรือยังนะครับ ข้อแรกคือการรั่วของน้ำยาหล่อเย็นในจุดต่างๆ ในกรณีที่ฝาหม้อน้ำเกิดการติดขัดไม่สามารถระบายแรงดันออกได้นะครับ ก็จะทำให้แรงดันภายในระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์เพิ่มสูงขึ้น จนให้น้ำยาหล่อเย็นบางส่วนอาจจะไหลออกตามข้อต่อหรือจุดต่างๆได้นะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นว่ามีรอยรั่วของน้ำยาหล่อเย็นตามจุดต่างๆของเครื่องยนต์หรือหม้อน้ำให้เราทำการตรวจเช็คฝาหม้อน้ำว่ายังสามารถทำงานได้หรือไม่นะครับ ถ้าพบว่าเกิดการชำรุดเสียหายให้เปลี่ยนใหม่ทันทีนะครับ ข้อถัดมาคือพบคราบของน้ำยาหล่อเย็นบริเวณของตัวหม้อน้ำครับ ในกรณีที่ฝาหม้อน้ำไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพจะพบว่ามีคราบของน้ำยาหล่อเย็นไหลอยู่บริเวณตามหม้อน้ำให้เราสันนิษฐานได้ทันทีว่าฝาหม้อน้ำอาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่หรือชำรุดเสียหายแล้วนะครับ ส่วนข้อถัดมาคือน้ำในถังพักมีมากเกินไปนะครับ ถ้าฝาหม้อน้ำทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งตัวฝาหม้อน้ำอาจจะระบายแรงดันน้ำเร็วเกินไปทำให้น้ำไปล้นอยู่ในถังพัก หรือสปริงหลักเกิดการล้าตัวทำให้แรงดันที่กดบนฝาหม้อน้ำไม่ตรงตามค่าที่กำหนด ก็จะทำให้น้ำในระบบเดือดได้เร็วขึ้น และระบายออกไปที่ถังพักมากกว่าปกติ ส่วนข้อสุดท้ายก็คือท่อหม้อน้ำมีการยุบตัวครับ ในกรณีที่น้ำระบายออกไปเก็บไว้ในถังพักน้ำเมื่ออุณหภูมิภายในหม้อน้ำเย็นตัวลงครับ แรงดันภายในหม้อน้ำก็จะต่ำลงด้วยเช่นกันครับ อาจจะต่ำกว่าแรงดันบรรยากาศ ถ้าฝาหม้อน้ำทำงานปกติน้ำจากถังพักก็จะไหลกลับเข้ามาเติมภายในหม้อน้ำจนเต็มครับ แต่ถ้าเกิด วาล์วไหลกลับของฝาหม้อน้ำเกิดการชำรุดไม่เปิดออกก็จะทำให้แรงดันภายในหม้อน้ำต่ำลงกว่าแรงดันบรรยากาศ จึงทำให้ท่อหม้อน้ำเกิดการยุบตัวได้นะครับ ถ้าเราพบเห็นการยุบตัวของท่อหม้อน้ำให้ตรวจเช็คตัวฝาหม้อน้ำเป็นอันดับแรกนะครับ ถ้าพบว่าชำรุดเสียหายก็ให้เปลี่ยนใหม่ทันทีนะครับทั้งหมดก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของฝาหม้อน้ำซึ่งเป็นชิ้นส่วนเล็กๆที่มีความสำคัญสูงในเครื่องยนต์ของเรานะครับ เราควรจะหมั่นตรวจสอบให้มันสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เพื่อไม่ทำให้เครื่องยนต์เกิดความเสียหายในระหว่างการเดินทางนะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่อง NP AUTO ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ